อันนี้ก็อันนี้ก็วางได้อยู่
นะครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระ
กับผมนายถาวร วงศ์มณีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยเพื่อนข้าราชการพี่น้องประชาชนชาวเสาให้ ชาวจังหวัดสระบุรี สำนึกในพระกรุณา
ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขณะนี้ทรงห่วงใยในพื้นที่ที่ จะมีจะจะประสบภาวะน้ำท่วมขัง ก็เนื่องจากว่าชนมาโดยตลอดก็สิ่งนี้ก็ขอให้ งานนี้ได้สำเร็จลุล่วงและอยู่ตลอดไปครับ
เหรอ
เสาบัง ถ้าเสาไม่บัง
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นเป็น
เป็นของ กาชาด
กาชาดกาชาดนะเรามาแล้วมา เดี๋ยวซื้ออะไรอะไร
ชิ้นละยี่สิบบาท
หรือมากกว่าก็ได้
ชิ้นละค่ะ
เรากินหนึ่ง
นะครับก็หยอด
ค่ะ
อ้าว เราไม่ให้ดูว่าตังค์เท่าไหร่นะ โอเคครับถ่ายรูป เอาเร็ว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  ติดหนี้ไว้ยี่สิบนะยังยังไม่ได้จ่าย ขายดีเนาะ แจกพวกหรือเปล่า นี่อะไรครับ ปลายอปลายอ น้ำมะลุมแน่ แล้วขายกี่วัน วันนี้มาลงวันนี้แล้วอยู่อยู่อยู่ น้ำน้ำลูกห้ามแม่เห็นไหม รับไม่ได้ ครับ งั้นขออนุญาตรับไป
ตาลปุ๋ย หรือน้ำหมัก ก็กรุณาลงทะเบียนแล้วก็หยิบไปเลยครับ
ฮะ
นะครับเชิญเลยนะฮะ
ยังไงที่ไปใส่ ไอ้นั่นน่ะ ทับถิ่น ที่บ้าน ไข่เป็ดไข่เป็ดไข่เป็ดมีไหมครับ แล้วสั่งให้ไข่ รดต้นไม้ก็ได้
ได้ครับได้ครับแล้วก็จะมีคำอธิบายครับ
ไปในมนต์หลวงพ่อ ไปแล้วนะมีพระกี่องค์ เอาละ
นะครับเรียนเชิญเลยในส่วนของกิจกรรมนะครับในการออกบูธนะครับ สินค้าราคาพิเศษนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามานำนะครับส่วนของสินค้านะครับ ภายในห้างสินค้าสุขอนันต์ปาร์คนะครับ
หัวปีกินที่นั่น กินที่นั่น
ตโนดนี่ของอำเภอเมือง ตำบลนาโฉ นั่นของวัดไผ่ล้อม ตำบล สวนดอกไม้ ของของนายกติ่งเทศบาล เมือง อำเภอเอ่อไม่ฮะอำเภอ
เออครับวันนี้ทางมูลนิธิ อาสาเพื่อนเพื่อนพึ่งพายามยาก ร่วมกับจังหวัดสระบุรีและองค์กรต่างๆรวมทั้งทางกระทรวงพาณิชย์แล้วก็กระทรวงเกษตรด้วยนะครับที่มาจากกิจกรรม ตลาดนัด เพื่อเป็นการนำให้พี่น้องประชาชนที่ มีบริเวณอยู่ในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขณะขณะนี้มีน้ำขังอยู่ก็เพื่อที่จะนำสินค้าเนี่ยและผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำได้ออกมาจำหน่าย ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไป อันจะเป็นทำให้มีรายได้เข้ามาสู่บ้านมากขึ้นนะครับรวมทั้งตลอดทั้งว่า จะมีการถ่ายทอดเทคนิควิธีการอะไรต่างๆกันไป เพราะว่าทั้งสองพระองค์ท่านพระองค์เจ้าสมโสรีพระวรราชาธิดามาตย์และพระองค์เจ้าหลานเธอพระเจ้าพัชรกิติยาภา ทรงให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะ น้ำท่วมเราก็ช่วยละโดยเฉพาะอย่างยิ่งในในภาวะที่น้ำน้ำลดกำลังจะลดลงมันก็มีน้ำขังน้ำขังอยู่ผักก็ตายกล้วยผลไม้ก็เสียหายทำอย่างไรเขาจะเกิดรายได้มาเพื่อ ความเป็นอยู่ในครอบครัว และขณะเดียวกันก็สามารถ ผลิตสิ่งของออกมาจำหน่าย เพื่อนำรายได้เข้าสู่ครอบครัว ก็เป็นเรื่องของว่า หาทางอย่างไรที่จะให้พี่น้องประชาชนที่ประสบภาวะอุทกภัยไม่ว่าส่วนไหนก็ตาม มีการลดรายจ่ายในครัวเรือน แล้วก็มีการเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน ก็สิ่งที่ปรากฏ ในสายตาเนี่ยนะครับก็คือว่าเป็นการที่ให้ ผู้ค้าเอ่อผู้ที่ผลิตสินค้าต่างๆได้นำของมาขาย และนอกจากนั้นก็ได้มีโอกาสทำบุญด้วย เพราะว่าเรากำหนดราคาไว้ ในเขตนี้ขายชิ้นละ ยี่สิบ บาท ใครจะซื้อกี่ชิ้น แล้วก็ให้มากกว่า ยี่สิบ บาทก็ได้ เพราะว่าจะได้เป็นรายได้ของพี่น้อง ทุกฝ่ายให้การช่วยเหลือ มูลนิธิเองก็ได้รับความร่วมมือจากทาง ท่านผู้การจังหวัดทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและคณะเนี่ยนะครับ ให้ทำสิ่งนี้เกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นพี่น้อง ที่รับทราบข่าวนี้ก็คงจะมีโอกาสมาเยี่ยมมาซื้อมาอุดหนุนสินค้า ซึ่งเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ สามารถใช้บริโภคได้อย่างดี และสินค้าบางอย่างนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์แก่ต้นไม้ พวกน้ำหมักน้ำปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ